ไม่เข้าไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ บอลไมโกไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์
เออพี่แบงค์หนึ่งแล้วนะ
กูไม่ยอมให้มึงแน่กูรู้ว่ามึงจะเตะเข้าโก
โลก
ไอ้แบงค์ มึงทีมชาติไทยเหรอ ไม่นับไม่นับคะแนนนี้ไม่นับล้ม
นับ
ไม่นับดิวะ
สองสองศูนย์
เออสองศูนย์
เอาประตูอย่างนี้ปะล่ะเล่นสับหลอกดิเอาแค่อันเดียวอะ เนี่ยเอาแค่นี้ปะล่ะ เอาหน้าประตูอะ มาแย่งกันดิสองคนเลยให้มาแย่ง แย่งเอา ที่ขอกระทบ
ทำลายจุดกำเนิดสามจุดเรียบร้อย ต่อไปก็สำเร็จค่ะ